คริส หอวัง น่ารักเปิดภาพในวัย ยี่สิบห้า ปีก่อน น่ารักใสๆ สมกับเป็นหมวยอินเตอร์ค่ะ เป็นสาวสวยสุดแซ่บที่กำลังจะแตะเลขสี่เร็วๆนี้ล่ะค่ะ แถมพ่วงไปด้วยความสามารถมากมายสำหรับสาวคริส หอวัง ที่ล่าสุดต้องหยุดงานรัวๆ เพื่อกักตัวอยู่ที่บ้าน หลีกเลี่ยงและลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามมาตรการของภาครัฐค่ะและช่วงนี้อยู่บ้านนานๆ สาวคริสเองก็เริ่มเกิดอาการเบื่อหน่าย จึงหาอะไรทำแก้เบื่อแก้เครียดกันหน่อยล่ะค่ะ โดยรับคำท้าให้ขุดภาพเก่าสมัย สิบถึงยี่สิบ ปีก่อน เพื่อย้อนความทรงจำในวันเก่าๆ เทียบกับความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยโพสต์ลงอินสตาแกรม ซึ่งสาวคริสได้เผยภาพย้อนวัยไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนเลยล่ะค่ะ เป็นช่วงสมัยที่วัยรุ่นอ้อๆใสๆ กำลังเรียนเต้นบัลเล่ต์พร้อมกับแคปชั่นว่า สิบ year challenge เปล่าๆ อันนี้ แฮชแท็ก ยี่สิบห้า year challenge ไปเลยค่ะ น้องๆ เอฟ ซี ส่งมาให้ บอกว่าเจอในแมกกาซีน รูปนี้เพิ่งจะขึ้นโทรใหม่ๆ จำได้เลยว่า รูปเซตนี้ครูอาลีให้ตากล้องมาถ่ายให้ เพราะว่าจะต้องส่งรูปไปออดิชั่น เข้าโรงเรียนประจำที่อเมริกา ก็คือคิดถึงตอนซ้อมหนักๆ คิดถึงครูอารี คิดถึงเพื่อนๆ นักบัลเล่ต์และ thank you ballet for how you shape me to be who I am today แหมเรียกได้ว่าย้อนกลับไปนานขนาดนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนั้นก็คงจะเป็นความสวยของเธอละค่ะที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนก็ไม่สามารถทำอะไรเธอคนนี้ได้จริงๆค่ะ